เซิร์ฟ ก่อนที่ลูกหลานสิจะมาออนทัวร์ใน 4 ที่ 5 เนาะ 25 เมษานะครับ รอบนี้ชมฟรีตลอดสอดแจ้ง ม่วนนะครับ เวทีก็ได้ตั้งเต็มเบิดเลยแม่ เวทีตั้งเต็มระบบเลยนะครับ สนามจะกว้างกว่าวัดหลวงพ่อโกกกากนะครับ แล้วก็อยู่บ่ไกลวัดหลวงพ่อพร้อมนะครับ เอามาเอาบุญนะ บุญประจำปี คิดถึงวัดบางปิ้งเด้เนาะแม่ วัดบางปิ้งบ่ หรือจั่งใด ว่าเพิ่นบ่จัดงานแล้วหรือจั่งใด แต่ปีนี้เห็นเสียงอีสานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะว่าคิวงานของลูกหลานก็บ่ สำหรับหมอลำใจเกินร้อย คิวงานเต็มเปี้ยเลยแม่ ปีหน้านี่ก็เซ็นสัญญาเยอะมากเลยนะครับ บ้านใดมีเกินร้อยหรือเซ็นสัญญาแล้ว อย่าลืมมาโพสต์อวดกัน วันใดใจเกินร้อยไปสมโภช 0948194135 นะครับ อีแม่โทรมาถาม 95 โทรไปหาพี่นิวได้เลยครับ คิวงานการแสดงรวมไปถึงราคาค่าจ้าง โอ้ย บรรยากาศดีดี น้ำไหลไฟสว่าง ทางสะดวก การเดินทางสะดวกสบาย หม่องจอดรถบ่อึด ห้องน้ำเป็นพันๆ ห้อง เพราะว่าอยู่ติดกับโรงเรียนแล้วก็วัด อยู่ติดกันเลยนะครับ หม่องจอดรถก็หลายหลาย มีตลาดสดพร้อม มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ มื้ออื่นนี่พร้อม พร้อม พร้อมมาก ขอบบาสอัตพลนะครับ มื้ออื่นเพิ่นสิมาเลี้ยงหมูกระเทียม 20 โล น่องไก่ 20 โล ปลาทูหอมต้มหวาน 100 ตุงหวานพร้อมนะครับ อันนี้มีเจ้าภาพโทรมานะครับ จองไว้แล้วสำหรับมื้ออื่น สำหรับอีแม่สิเอาหยังมามื้ออื่น ให้มาแต่หัววันนะ เอามาต้อนลูกต้อนหลานนะครับ หรือสิมากินข้าวนำลูกนำหลาน ให้มาแต่หัววัน ถ้ามาช่วงทำการแสดงนะครับ รถก็สิได้จอดไกล ของมันก็สิลำบากนะครับ พรุ่งนี้มาแต่หัววันนะครับ AB มาบ่เนาะ มื้ออื่นเนาะ AB นะ มาฮอดแล้ว นี่ สวัสดีแม่สุวรรณหินอ่อน แม่สมัยครับ ฝนตกมากลพบุรีนะครับ อุดรก็ตก อุบลราชธานีประมาณวันที่ 28 กันยา 68 โอ้ย กันยา 68 บ่าวนนท์คือสิบ่ได้มีบุญฮ่วมเจ้าแล้วแม่ บ่าวนนท์ตั้งจิตตั้งอกตั้งใจ ว่าสิอยู่บ้านแล้ว แม่สุรัตดา แม่สุวรรณหิน ให้เบิ่ง มีหมอลำให้เบิ่ง มีหนังให้เบิ่ง อลังการยิ่งใหญ่ฟรีหมดนะครับ เลือกเบิ่งได้เลย ลิเกไปเบิ่งลิเก อยากเบิ่งหนังไปเบิ่งหนัง อยากม่วนอยากซื่อม่วนซื่นโฮเซล ก็เบิ่งหมอลำ คืนนี้หมอลำขวัญใจแฟนๆ นะครับ สำหรับอีแม่ที่อยู่ในเขตของกรุงเทพและปริมณฑล อยู่ใกล้จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เดินทางมาให้กำลังใจพระเอกแมนได้นะ สนามมันแคบนะครับ สนามแคบนะ บ่าวนนท์ย่างไปเบิ่งแล้วนะครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะเพลงที่ วันนี้อยู่สกลฝนกาตก สกลนครตกแล้ว ลิเกคณะอะไรบ่าวนนท์ บ่แม่นศรรามน้ำเพชรแม่ ศรรามน้ำเพชรคิวงานเพิ่นยาวเหยียดเลยเดี๋ยวนี้ คณะอีหยังเนาะ สมพรหรือสมหมาย บันเทิงศิลป์แม่นหยังนี่ล่ะแม่ นี่ลิเกอยู่ข้างโรงครัว เสียงเสียงกันอยู่นั่นล่ะ บ่าวนนท์ไม่พลาดแน่นอน บ่าวนนท์จะต้องไปดูลิเก คิดฮอดบรรยากาศบ้านๆ ข่อย หมอลำขวัญใจแฟนๆ นะครับ ชมฟรีทั้ง 2 วันเลยนะครับ เอารถมาก็มีหม่องจอดบ่อึดบ่อยาก ห้องน้ำก็เปิดไป น้ำเพิ่นไหลดีๆ นะครับ